กำลังวุ่นวายครับ สองเสียกำลังวุ่นวายยังมา คนเบื้องหน้างานมาหลายครับ โอ้กำลังมา
ตัวนี้โอเค
ขนาดหัวค่ำเด้อนี่
สวัสดีครับ
โอ้โหเวทีเวทีเวทีเป็นลำเพลินครับ สุดยอดเลยสุดยอด
เช็คเช็คเช็คเฮ้เฮ้ สวัสดีครับ ครับ ชื่อ สวัสดีครับ ชื่อเฮ้สวัสดีครับ เช็ค เช็คเฮ้ เช็ค เฮ้
มื้อนี้บ่มาเลยพลาดหลายแต่มื้อนี้
เช็ค
พลาดหลายงานแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณเมื่อนี้ว่าผ่านดอก
เพราะว่า ยี่หกกับบ่พลาดที่สามกับบ่พลาดดอก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชิ เฮ้ เฮ้
อยู่หน้างานโคราชครับโอ้โหคนมาเยอะแยะ
มามามาเลย เอาแกะแกะแกะมา
ลุงตู่สวัสดีครับลุงตู่ มีพูดยำยำครับ
เช็คเฮ้
มาสามสี่ครับ
จดจดจดเดี๋ยวรายละเอียดละลายได้เป็นนะครับ
ครับ ขาดหลายงานกันเลยตั้งมา
เช็คเช็คเช็คสวัสดีครับ เช็คเฮ้ สวัสดีครับ
เกิดคักแน่นอนมือแรง เอาห้าวเรียนหอนจังม่วงมือแรง
เช็ค
ให้เราเพื่อนเรียนหอนจังม่วงให้เราเพื่อน
เช็ค
ให้เราเพื่อนเรียนหอนจังม่วง
ตีห้าครับตีสาม
ตีห้าตีเอาสักตีสามกับพ่อเนาะฝนตกก็เศร้า
เช็คหนึ่งสองเช็คหนึ่งสองสาม
อลังการเนาะงาน
ครับผม เราเอาสักน่าจะทัวร์ทั่วประเทศนะเป็นโรงเรียนสุดยอดเลยเออ เมื่อคืนนี่เห็นลุงตูจมอยู่เขามากับมาน้ำเขาว่าสัน <laughs> เห็นเขามากับมาน้ำเขาเป็นเหรอ ฝันดีว่าเมื่อคืน
เขานะครับ
ยังยังเพิ่งมาหอดเนี่ย
เวทีโอ้อลังการ
งามแห้งงามแห้งงามแห้ง
ครับผม
สุดๆเลย สุดๆเลยแนมเบิ่ง แนมเบิ่งข้างๆนะโอ้
อ่ามีอะไรอีกมีอะไรอีก
นี่แหละ
เข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพอไปนั่นนี่ต้อง
เอาจังพอกันหนางานเนาะ
เวลาต้องถือโทรศัพท์ตลอด
ครับผมงานโคราชตลาดมารวย สวัสดีทุกท่านเด้อครับเด้อ
สวัสดีครับ
ครับจังพอกันทางไลฟ์สดเนาะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ทดสอบ